นะขับรถมาโรงเรียนได้พุ่นตัวเนี่ย
ได้ดอกละ
สุดยอดเถอะวะ
เอาว่าว่า
เอาค่อยๆนะระวังระวัง
ระวังแม่ยากว่ะ ฮะ
เฮ้ยเด็กน้อยซุมื้อนี่สุดยอดเลย
บ่ เอา
พุ่นน่ะรถมาโรงเรียนมันน่ะ
ไปรถไปได้คือเรา
มึงไปจอดให้กูเลย
เอาอิ่มแล้ววะทั้งเนี่ยฮะ
เอาไปกินน้ำโอ้ยบ่หยุดบ่
ยึดหยัง
บ่ยืด
กูว่าหนังกูยังเห็นแม่งเอาไปขี้อยู่อ่ะเอาไปกินอยู่โรงเรียนอยู่
บ่ยืดบ่ยืด โดนทางกูไป ใช่ประมาณครับ
เอาซื้อมาม่ากินแล้วแล้วเอาไปโรงเรียน กินมาม่าแล้วก็กินนมตัว
ว่าอันเอาอันนี้ให้มันกินมันติดใจมันเลยอยากซื้อ
ผู้ใดติดใจ
บอกอันที่หนูอะ
พี่น้องมันบ่เคยกินบ่ แม่นแล้วมันหากินบ่เป็นแม่นล่ะ
มันติดใจเนาะ
อืม มันแซ่บดิมาม่าเกาหลีตัวน่ะ บ่ได้เฮ็ดอยู่เมืองไทยเด้เฮ็ดอยู่เกาหลีพุ่นน่ะนั่นมันเอามาแล้วใส่พี่น้องกันไหน ยกมึงดู
อันคือกันละ
เร็ว
อ๋อแล้วปั๊มพม่า
มื้อนี้มาม่าเกาหลีมาส่งบ้านมื้อนี้
เอาก็ช่วยเพิ่นบ่แน่เอาหนักจำตัว
นะ
มื้อนี้มาม่าเกาหลีมาส่งบ้าน
ว่า
แบบซอเลย แบบห่อ
พอใส่อยู่ใส่หัว
แต่ก็มาส่งตอนไหนบุนี่
ผู้ใดสั่ง
บ่บ่มีผู้ใดสั่ง
อืม
ป้าป้าป้าอยู่เกาหลีเอาเพิ่นมาจะมาส่งส่งเงินส่งมาม่าอย่างมาเออ
เอา คือว่าบ่มีไผสั่ง
เออป้าอยู่เกาหลีเอ
บางเที่ยก็ส่งขนมมา
อ เออโอเคเลย
เอาบางบางครั้งก็ส่งช็อกโกแลตมานำเออจ้า
ตาแรก
แซ่บวะ
บ่
เฮ้บักน้ำ
อันอันนี้มึงเอาตัวไป
กูบอกให้น้ำจิ้มเลยวะ
อ่า
เอาใส่เอาบ่
เด็กๆกินข้าวเช้ากับนมเราค่อยไปโรงเรียนครับ
อาทิตย์ก่อนนี่ก็มาม่าอาทิตย์นี้จักจะเป็นหยังวะเนี่ย
มาใส่บริการร้านแฮปปี้มาร์ทเท่าใดเด้อพี่น้อง ลูกหลานพวกเจ้าอยู่นี่ละมานำหมดรถ
วันนั้นปุ๊บถึงดาวปั๊บ
มันมาลีอยู่นี่แล้ว
เสร็จแล้วก็ไปแล้ว
เออ อ่าฟ้าวกินฟ้าวไปโรงเรียนมันสายแล้ว ลิ้นออกแล้วบ่
เปิดอันนี้ออก
อ๋อเปิดอันนี้ออกแล้วลิ้นน้ำออกเออ
กระเทน้ำออก
ไปแซ่บบ่
แสบตัว
เรียบร้อย เสียงผู้เล่น
อืม
เฮ็ดพากินอยู่บ่หรอก
เอาเอาเอา
เออเสียไปว่าว่ามันพากินอยู่แล้ววะ
เออสูตรเด็ดกินมาม่าเกาหลีดีบ่โอ้
แน่นอน
มาม่าเกาหลี
เราเฮ็ดจังซี่บ่บัดเนี่ยเราค่อยใส่เครื่องปรุงบ่
มาม่าเกาหลีเขากินแบบบ่ใส่น้ำครับ
แม่นครับ
เออ เอา มาม่าเกาหลีเขาบ่ใส่น้ำ
อืมเขากินแบบบ่ใส่น้ำ
เออ เอาปรุงเครื่องด้วย
มันก็มีแบบอันละสี่สิบอันละห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบก็มี
ว่า เออ
เอาใส่เครื่องด้วยบักบิ๊กเอา โอ้นะโอ้ เด็กน้อยบ้านเฮาฉลาดครับซุมื้อนี่ กินมาม่าเกาหลีก็เป็น
ผมอยู่พอแล้วแล้ว
บ่ได้มันกินน้ำหมูครับคุ้มพุ่นน่ะ เอามาม่าเกาหลีเอามึงเร็วเร็ว
โม่มาฟัดออกโม่
ปาดออกดีๆเฮ็ดเหี้ยบ่เลยเสียผู้ใดเนี่ยมาถิ่มไว้เนี่ยเสียตัวนี้
บ่บ่หูคือกัน
เออ
เดี๋ยวได้พูดให้กับที่รู้แล้วมันบ่
เผ็ดบ่เนี่ยมันเผ็ดบ่เนี่ยใส่พริกบ่เนี่ย
เออ
บ่เผ็ดบ่ค่อยเผ็ดครับ
ไอ้เมียเมีย
อืมเอาน้ำกินได้บ่น้ำใส่พริกด้วยน้ำ
ไข่เน่าว่างไข่เน่าว่างอยู่นั่นจริงก็ลักก็ลักเนี่ยไข่เน่า
เออ นี่แหละครับเด็กน้อยบ้านเฮาเนาะกินข้าวแล้วไปโรงเรียน ทุเรียนเก่งบ่เนี่ยได้ที่ใดของห้องเนี่ย สอบได้เกรดสี่บ่
มันก็มึงที่ใดรีบมึงสอน
โอ้ย ฮะ
กินมาม่าเราฉลาดบ่เนี่ย
มึงสอนได้ที่สามมันมาตอนอยู่ปสี่
เออตอนอยู่ป .สี่ ตอนนี้สาม ตอนตอนอยู่ตอนตอนขึ้นป .สาม สอนที่โก
สอนได้ที่หก
จักบาท
มึงล่ะ
เออมีเงินทอนน้ำมูบ่เนาะบัดนี้เนาะ อ้าวไปไปกินแล้วพากันไปโรงเรียนย่างไป